รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Awaycation ยังชวนคุณผู้ชมสำรวจที่พักกันที่เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ ยังมีที่พักอีกแห่งหนึ่งที่เขาบอกว่าน่าพักเป็น Sister Hotel ของ Wendy the Pool ค่ะ ตั้งอยู่บนชายหาดที่เขาบอกว่าสวยที่สุดบนเกาะกูด เดินไม่กี่ก้าวจากห้องพักนะคะ ถึงชายหาดเลย แถมที่นี่เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ มีกิจกรรมก็เยอะค่ะ ตามเรามาเช็คอินที่นี่เลย Tinkerbell Resort จะน่าพักแค่ไหนตาม Awaycation มาเลยค่ะ
เปิดประสบการณ์เหนือระดับด้วยบัตรเครดิต UOB Privy Miles
4K Handycam Sony เก็บช่วงเวลาพิเศษของชีวิตให้ยาวนาน เชื่อแน่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องอยากทำความรู้จักกับ Tinkerbell Resort แล้วล่ะค่ะ วันนี้ได้รู้จักแน่ เพราะว่าเราอยู่กับพี่ต้นแล้ว สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนเล่าก่อนว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้ พี่ก่อนจะไปคอนเซปต์ของโรงแรมอะไรก็ตาม
อ๋อชื่อนี้คือก่อนที่จะมาทำ Resort นะผมมาเที่ยวที่เนี่ย 3 ครั้งละ
อืม อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวก่อน
เป็นนักท่องเที่ยวครับผมมา3 ครั้งปีละครั้งชอบด้วยพอมาทำของตัวเองปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ชื่ออะไรก็ได้ที่คนพูดปุ๊บจำได้ปั๊บ
อืม จำได้เลย
ก็เลยครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยไปเที่ยวทางใต้เขาจะมีชื่อป๊อปอายทัวร์จนถึงทุกวันนี้ไอ้ครั้งนั้นอ่ะ20
อ่า อ๋อ
ปีมาแล้วยังจำได้ป๊อปอายทัวร์เรามาเลยเราก็เลยตั้งอยากได้ตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งที่คนจำได้แล้วการ์ตูนตัวเนี้ย
อ๋อ อ่า
character มันคล้ายกับการท่องเที่ยวของเราเพราะว่าการ์ตูนปีเตอร์แพนเนี่ยเป็นการ์ตูนที่มีเนเวอร์แลนด์มีการผจญภัยเห็นไหมมาถึงปุ๊บต้องโดนนั่งเรือเร็วกระแทกกระแทกนิดนึงมาถึง
อ่า อ่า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  อ่าอ่า
มันจะได้บรรยากาศที่แบบ
อ่า
เวลาเด็กเจอคลื่นหน่อยนึงปุ๊บกระแทกปึ้งมันรู้สึกถ้าจะมาหาปีเตอร์แพนเนี่ยเด็กจะรู้สึกว่าผจญภัยก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเลือกการ์ตูนชื่อปีเตอร์แพนขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เลยเปิดเป็นสาขาต่อๆมาจนเป็น
อืม อ่า อืม อ่า
Tinkerbell วันนี้นะครับ
ทิงเกอร์เบลอ่ะคราวนี้
ก็มีสาเหตุที่ทำไมถึงเป็นชื่อ Tinkerbell ครับผม
อ่คราวนี้ได้รู้แล้วว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะแต่ก็จำง่ายนะเพราะการคลิกดูหาที่พักเกาะกูดเออ
ครับผม ครับผม
Tinkerbell
ฮะ
อะไรอย่างนี้แต่ทีนี้มาถึงคอนเซปต์อะค่ะพี่ต้นมีคอนเซปต์ไหมที่นี่ว่าเราอยากให้เป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ ครับผม ตัว Tinkerbell เนี่ยจุดเด่นที่เราอยาก ให้ได้รู้สึกจริงๆคือเป็น Resort เล็กๆน่ารัก
อืม อืม อืม
มากๆนะครับแล้วก็จุดเด่นที่มากที่สุดของ Tinkerbell เนี่ยที่ไม่มีใครเหมือนเลยคือมีบ้าน beachfront
อืม
นะครับถึง8ห้อง
เดินไม่กี่ก้าวนี่ถึงหะถึง
เกินครึ่งหนึ่ง อยู่ที่หาดเหมือนนอนอยู่ริมหาดเลยครับผมนะครับนี่มีบ้าน
<laughs>
beach เกินครึ่งหนึ่งของจำนวนห้องทั้งหมดเรามีทั้งหมดห้อง15ห้องมีบ้าน
อืม
beach 8ห้อง
อืม
ไปดูโรงแรมใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่มี beachfront อยู่2ห้องนะครับแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้าง
อืม อืม
beachfront beachfront
อันนี้ตั้งเรียงเลย
นี่ตั้งเรียง beachfront ที่เป็น beachfront จริงๆมีความเป็นส่วนตัวที่เป็น
อืม
beachfront จริงๆนี่คือจุดเด่นของ
อืม
Tinkerbell นะก็คือ
อืม
ธรรมชาติจริงๆมาถึงเกาะกูดแล้วก็อยากให้สัมผัสธรรมชาติจริง
อืม เรียกว่าถ้าเปิดประตูนอนนี้ได้ยินเสียงคลื่นตลอด
ๆอยู่บนหาดทรายเลยครับผม
อืมเลิศเนาะคือไม่ใช่ทุกที่จริงๆอย่างที่พี่ต้นว่าเออคือบางที่อาจจะน้อยมีห้องสองห้อง
ครับ ครับผม อ่าใช่ครับ
แต่อันนี้นี่นั่นก็เป็น concept ที่ชัดเจนมากก็คือ
ชัดเจนครับผม
บ้านมีบ้านริมหาดที่
ริมหาดใช่ครับผมส่วนบ้านด้านหลังนะก็จะมีสระว่ายน้ำให้นะครับฉะนั้นจะเลือกแล้วแต่สไตล์แล้วว่าบางคนอยากได้ติดหาดเลยบางคนอยากได้สระว่ายน้ำส่วนตัวเล็กๆน่ารักที่อยู่ในห้องนะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงกว่า
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม
ก็จะเลือกห้องด้านหลังนิดนึงครับผม
จุดเด่นของที่นี่อีกอย่างหนึ่งกันว่าหาดข้างหน้า
ครับผม
อันนี้เขาเรียกหาดอะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อหาดคลองเจ้าครับเราเคยทางเกาะกูดเนี่ยเคยประกวดหาดที่นี่เป็นหาดที่ได้รับ
พี่ต้นตรงนี้ อื ม อืม
รางวัลชนะเลิศของเกาะกูดนะครับเพราะว่าเขาแข่งกันสองอย่างอะหาด
อืม อ่า
แข่งที่ทราย
อ่า
ทรายที่เนี่ยขาวที่สุดแล้วก็ละเอียดที่สุดครับผม
เนื้อทรายนี่หรอ อุ๊ย
เวลาแข่งหาดได้แข่งเรื่องนี้ครับ
เดี๋ยว พอพี่ต้นบอกละเอียดที่สุดพี่ขอโทษนี่เอาเท้ารีบเอาเท้าเหยียบไป
ครับผม ครับผม
ละเอียดจริงๆ
ครับเนี่ยครับมันเป็นทรายที่ขาวสุดละเอียดสุดครับผมในเกาะกูดนะครับผมก็เลยเป็นหาดที่ค่อนข้างที่จะ
ใช่ นุ่มเลยอ่ะ แสดงว่า ถ้าเป็นหาดอื่นอาจจะ
มีชื่อเสียง ก็นิดนึงแต่จริงๆเกาะกูดสวยทุกหาดเลยครับผมสวยทุกหาดเลยหาดนี้นิดเดียวเองครับผมครับ
เหยียบไปไม่นิ่มขนาดนี้ อืมอืมอืม อืมก็แสดงว่าเราโชคดีอยู่บนหาดที่สวย
เขา ธรรมชาติที่ดีครับผม
ธรรมชาติแล้วทิวมะพร้าวอะไรยังแน่นหมดเลยเนาะ
ครับผม
อืมคือเรียกว่าทั้งธรรมชาติด้วย
ครับ
สวยงามด้วย
ครับแล้วก็สะดวกสบายด้วยฮะ
อืม สะดวกสบายด้วยสะดวกสบายยังไงคะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนที่ว่าเกาะกูดเนี่ยนึกสึกว่ามันไกลนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ย
อืม ตอนนี้หลายคนก็รู้สึกอย่างนั้นกันว่า
จริงๆแล้วเกาะกูดเนี่ยเป็นเกาะที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดนะครับ
อืม ขับรถกี่ชั่วโมงพี่ต้นบอกที
ประมาณ 315กิโลครับผมแล้วแต่ความเร็ว
ก็ 4-5เนาะ4-5 ชั่วโมงอืม
จะ4-5 ชั่วโมงถ้าขับแล้วทานข้าวด้วยแวะห้องน้ำด้วย4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ใกล้กรุงเทพที่สุดที่สวยที่สุดแล้วครับผม
อืมอืม อืม อืม
นะครับระยะทาง315กิโลเนี่ยรัศมีกรุงเทพผมเชื่อว่าหาดนี้เป็นหาดที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ
อืมอืม
ครับ
ซึ่งสะดวกสบายด้วยเพราะว่าขับรถมา4-5ชั่วโมงปุ๊บ
ครับ ครับก็จอดที่ท่าเรือของเรานะฮะแล้วก็ต่อเรือ
จอด ท่าเรือ การชอบตั้งแต่ท่าเรือแล้วมีกาแฟ
เข้า เข้า
นะเหมือนแบบเออ
นั่งรอนิดเดียวแล้วก็ขึ้นเรือมาก็ถึงเลย
เพราะว่าที่นี่เขามีเรือของเขาเอง
ครับ
อืม
แล้วก็ Resort เราอยู่ติดทะเลพอนี้มาถึงปุ๊บเรือก็จอดถึง Resort เลยไม่ต้องต่อรถต่ออะไรให้มันวุ่นวายด้วยครับ
ก็มีที่จอดรถ
ที่จอดรถใช่มาถึงก็ถึงร้านอาหารเลยเออครับผม
อ่า อ่าเสร็จปุ๊บลงใช้เวลาเดินทาง
ชั่วโมงหนึ่งครับผมโดยประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งโดยสปีดโบ๊ท
ครับผม
เห็นไหมก็ไม่ได้ไกลเลยเนาะ
ครับ
ใช่แล้วมาถึงก็ขึ้นก็ถึงเลย
ใช่ครับผม
เออเพราะว่าถ้าเราไปบางที่อาจจะต้อง ต่อรถ
ต่อรถลองเดินนิดนึงต่อรถหน่อยนึงใช่
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต่อรถก็ต่อเรือหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ว่า
ครับ
Tinkerbell ก็อยู่ใน
ฮะ
area ที่ใกล้เลย
ใช่
ถึงเลยเรียกว่าสะดวกสบายใช้คำนี้ดีกว่าตอนแรกถูกแล้วพี่ต้นใช้คำว่าสะดวกสบาย
ครับผม ครับ
แล้วมาถึง facility ของที่นี่กันหน่อยค่ะพี่ต้นมีอะไรบ้างสระว่ายน้ำนวดเนิร์ดถ้าคนอยาก
ครับผม ครับที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำมีนวดมี activity ที่
อืม
ให้คนได้ออกกำลังกายบ้างนะครับ
ร้านอาหารก็มี
ร้านอาหารก็มีพาเที่ยวดำน้ำดูปะการังไปเที่ยวน้ำตกอะไรก็จะมีจัดอยู่ในกิจกรรมเรานะครับถ้าไม่ยังไม่
อืม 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 อุ๊ย
ออกกำลังกายไม่พอก็จะมีเรือแคนูเรือคายักให้พายเล่นได้นะครับครับ
อืม อืม โอ๊ยงั้นเดี๋ยวให้พี่ต้นแนะนำกิจกรรมดีกว่าให้การทำหน่อยพรุ่งนี้
พักผ่อน ครับ อืม
ไปไหนดีน้ำตก
วันนี้ไปน้ำตกก่อน
เขาเรียกน้ำตกอะไรนะคะ
นะครับน้ำตกคลองเจ้าครับผม
ไปไกลไหมอะคะ
ใช้เวลาสัก ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็ถึงครับผมไม่เกินครับไปกลับไม่น่าเกินชั่วโมง
ไม่เกินชั่วโมงอะฮะ อา
ครับผมนะสบายๆครับผม
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้การกินข้าวเช้าเสร็จกันไปเที่ยวน้ำตกดีกว่าเห็นเขาบอกว่าไปทางรถก็ได้ทางเรือก็ได้
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวนี้สะดวกขึ้นเยอะครับผม
อืม อืมหรือบางคนถ้าชอบดำน้ำ
ครับ หน้าหาดได้ก็ได้เลยครับผมจะมีเกาะกองหินอยู่ด้านข้างก็จะมีปงมีปลาให้ดูครับผมหรือไม่ก็นั่งเรือออกไปนะครับไปมีจุดดำน้ำนะฮะที่สวยมากชื่อเกาะลังนะครับผม
ตรงเนี้ยเหรอคะ อา อ๋อ อืม
เอาไปดำน้ำอยู่เกาะเล็กๆรอบๆเกาะลังนะครับก็เป็นทริปครึ่งวันนะฮะ
อืมๆ อืม
ไปกลับ
ก็เรียกว่ากิจกรรมก็เยอะนะ
ก็แล้วแต่ชอบจริงๆครับเขาจะออกกำลังกายก็ถือว่ามีกิจกรรมให้ทำนะครับหรือว่าอยากจะพักผ่อนริมหาดนอนอาบแดดก็ได้หมดครับก็ถ้าชอบธรรมชาตินะครับที่สวยงามก็เกาะกูดก็เป็นเกาะหนึ่งนะครับที่
อืม ใช่ อืม
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็เดินทางได้สะดวกถ้ามีโอกาสก็เชิญนะครับผมยินดีต้อนรับครับ
อืม อา
ครับผม
เห็นแบบเขาไม่ยอมชวนมา Tinkerbell เลยอะเขาชวนมาเกาะกูด <laughs> เดี๋ยวเขาไปพักที่
ครับผม
Resort อื่น
ยินดีครับเกาะกูดสวยมากนะครับสวยทุกที่เลยครับผมมีโอกาสเชิญครับผม
<laughs> เออ ค่ะงั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นมากค่ะ
ครับ ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
Privy Travel Service เป็นบริการเสริมสำหรับผู้ถือบัตรเครดิต UOB Privy Miles ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว เพียงแค่โทร 022851551 แล้วกด 1 เพื่อแลกตั๋วเครื่องบินด้วยคะแนนสะสม UOB Rewards ทั้งง่ายและคุ้มค่ามาก เพราะใช้คะแนนสะสมที่น้อยกว่าประหยัดกว่า คล่องตัวมากขึ้น เพราะมีเส้นทางและสายการบินให้เลือกมากกว่า แถมยังสามารถสะสมไมล์การเดินทางก็ได้ สะดวกสบายจบในหนึ่งสายเท่านั้น เรียกได้ว่าถึงจุดหมายด้วยทางเลือกใหม่ ง่ายและสะดวกกว่าในทุกการเดินทางกับบัตรเครดิต UOB Privy Miles
เปิดประสบการณ์เหนือระดับด้วยบัตรเครดิต UOB Privy Miles
4K Handycam Sony เก็บช่วงเวลาพิเศษของชีวิตให้ยาวนาน ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย
พี่การสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ลีแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
รออยู่พอดีพี่การอยากดูห้องของ Tinkerbell
ได้เลยค่ะ
ว่าสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ว่าพาดูกี่แบบ
สองแบบค่ะเรามีเป็น
สองแบบ
beachfront villa แล้วก็ poolside villa
งั้นเราไปดูอะไรก่อนดี
beachfront villa ก่อนเลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไป ไม่ช้าละไป
เชิญค่ะถึงแล้วค่ะ ห้องที่จะ พาชมนะคะ Beach Villa
Beach Villa อืมอ๋อบ้านแบบนี้เปิดเข้ามาปุ๊บเจอโซนนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกเสื้อคลุมอาบน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะคะก็จะมีเป็นพวกรองเท้าแตะ slipper ในห้องพัก
อ่า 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 อ่า
มีไดร์เป่าผม
อืม อืม
แล้วก็มี beach bag เอาไว้ใส่
beach bag หน่อย
พวกครีมกันแดดหรือว่าผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ไปนอนชายหาดนี่เนาะอืมเก๋ๆ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าแต่ก็เข้ากับบ้านแบบนี้นะพูดถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ชอบอะไรรู้ป่ะเขาเหมือนทำเป็นปูนเปลือยอะ
ใช่ค่ะ เขาเรียก skim coat
เรียกว่าอะไรนะ
skim coat ค่ะ
อืมคือมันดูแบบ cozy cozy ดูแบบอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ค่ะ
อีกอย่างที่ชอบคือ ปกติอะโรงแรมก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรใช่ไหมอันนี้จะแบบว่าโปร่งเปลือยไปเออ
ใช่ค่ะ โปร่งโปร่งเปรยๆใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เข้ากับไอ้พวก
ใช่ค่ะ
พื้นผิวอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะอ๋อดี
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนของห้องพัก
อื
อันนี้เป็น beachfront
มน่าพักอ่ะดูสิแล้วแบบมองแบบเดินไม่กี่ก้าวก็
ใช่เลยค่ะ
beach เลย
ใช่ค่ะ เดิน beach แล้วก็เป็นคือแบบมีหาดส่วนตัวเล็กๆสำหรับลูกค้านะคะแล้วก็เดินลงไปก็เล่นน้ำทะเลได้เลย
เออ อ่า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  แล้วก็มีเก้าอี้เป็นเตียง
ใช่ค่ะมีเตียงอาบแดดให้ค่ะ
หน้าบ้านให้อ่ะแต่ที่นี่
ก็
พวกเรื่องวัสดุการตกแต่งนี่เป็นไงบ้างลี่
อันนี้ก็คือแบบว่าวัสดุตกแต่งก็ส่วนมากก็จะมาจากธรรมชาติเนาะ
อืม อืม
ค่ะก็จะส่วนนั้นก็จะเป็นเหมือนไม้ไผ่
ไม้ไผ่
อันนี้ก็เป็น
เขาใช้ขัดขัดเอาอะไรเงี้ยนะอ่า
ใช่ค่ะเขาเรียกเหมือนไม้ไผ่ขัดแตะ
อืมมุมนี้เนาะ
มีที่ไว้สำหรับ นะอ่านหนังสือนอนเล่นคุยกันค่ะ
หรือสั่งอะไรมาดื่มเย็นๆ
ได้เลยค่ะ
ก็นั่งตรงนี้ได้นี่จริงๆนะถ้าพี่อยู่บ้านแบบนี้นะไม่ไปไหนเลยนะ ชิลมาก
ใช่ค่ะอารมณ์เหมือนอยู่บ้านแต่บ้านแบบพิ่เศษมากเลยคือมีทะเลมีใช่
ใช มีทะเลเป็นของเรา
แล้วของเราเอง
ไม่แล้วรอบๆมันก็ดูสบายด้วยพี่การว่ามันจะเป็นแบบต้นไม้เขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนมีสวนด้วย
ใช่ค่ะมีส่วน
มีหาดด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้เป็นห้องเป็นบีชวิลล่าแต่เดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งที่จะพาไปดูคือแบบอะไรนะ
บีชวิลล่าค่ะ เป็นพูลวิลล่าค่ะ
ไป งั้นเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
นะคนละแบบนะ
ค่ะ
คนละมูดแบบนี้เรียกว่าบ้านแบบอะไรนะ
อันนี้จะเป็นบ้านแบบพูลวิลล่านะคะก็จะมีสระน้ำส่วนตัวแล้วก็มีสวนข้างๆเห็นไหมคะ
พูลวิลล่า แต่มันสวยตรงสวนเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มีสวนแบบโอบบ้านไว้
แอบมีความส่วนตัวอยู่ข้างในเลยใช่ค่ะส่วนตัวจริงๆค่ะ
ใช่ ส่วนตัวมากแล้วก็แต่พี่การชอบต้นไม้เนี่ย มันแน่นอะมันไม่ได้ปลูกแบบตามแซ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 มเนี่ยมันแน่นไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันป่ะ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
อ้าวบ้านแบบนี้ก็น่าอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะห้องก็ประมาณเดียวกันนะ
ใช่เลยค่ะตกแต่งใกล้เคียงกัน
ตกแต่งใกล้เคียงต่างกันแค่ตรงนั้นจะมีเป็น
มีสระน้ำ
ลงหาด อันนี้ลงไม่กี่ก้าวลงสระอันนั้นไม่กี่ก้าวลงหาด
อ๋อตรงนู้น ใช่ค่ะ
ก็เลือกเอา
ก็เปิดประตูออกไปก็แบบโอ้อยากจะมีอารมณ์แบบแช่น้ำนิด่นึง
แต่พี ว่าอันเนี้ย private นึกออกไหมเพราะไอ้ตรงบ้านหาดอ่ะคนเดินผ่านไปผ่านมาแต่มูดมันคือได้ฟังเสียงคลื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนี้เนี่ยคู่ฮันนีมูนแนะนำให้มา
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะข้าวใหม่ปลามันก็คือจะ
บ้านนี้ เข้าใหม่ประมาณขอให้มาใช่เพราะพอปิดประตูปุ๊บ
private จริงๆค่ะ ไทยนี้ ไม่มีใครเห็นแล้วค่ะ private มาก
ไม่มีใครเห็น private มาก
ได้ยินเสียงนก
โอ้โหพอขึ้นมามุมนี้แบบเป็นมุมชิลมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นทะเลด้านนู้น ก็จะสามารถนั่งอ่านหนังสือได้
คือ ใช่ไหม
หรือว่าจิบ
เครื่องดื่มเย
เครื่องดื่มเย็น็ๆได้เลย
นๆดูพระอาทิตย์ตกแผ่มๆตรงนี้ได้
ได้ค่ะจากชั้นสองของบ้านหลังนี้ได้เลย
เพราะว่าใช่เพราะว่า โอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ติดหาดนะแต่พอมีชั้นสองปุ๊บ
ใช่ค่ะ
สบายเลย
ใช่ค่ะรีแลกซ์ได้เลย
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์
ถือว่าตอบโจทย์อีกครั้งคนที่แบบเป็นคู่รักคู่ฮันนีมูนข้าวใหม่ปลามัน
ใช่ค่ะอยู่
อันนี้จะเหมาะ
ใช่ค่ะ
เนาะมันดูแบบ ดู private ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะใช่
มีสองชั้นมี private pool อะไรแบบนี้ก็เลือกเอาเนาะ ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัยด้วยความคุ้มครองที่สูงถึง4ล้านบาทในราคาเริ่มต้นเพียง55บาทซื้อง่ายผ่านช่องทางออนไลน์เพียงแค่มีตั๋วเครื่องบินแล้วคลิกไปที่ tipinsure.com/tipflysure ครอบคลุมทุกการเดินทางทั่วไทยให้คุณอุ่นใจตลอดทริป
เปิดประสบการณ์เหนือระดับด้วยบัตรเครดิต UOB Privy Miles
4K Handycam Sony เก็บช่วงเวลาพิเศษของชีวิตให้ยาวนาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่การใช่ไหมครับ
ใช่ตั้มแน่ๆเลย
ใช่ครับผม
นี่รออยู่เห็นพี่ต้นก็บอกว่า
ครับ
ตั้มรู้เรื่องพวก activity ของที่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับก็ปกติแล้วนะครับของเกาะกูดเราเฉพาะลูก
อ่า
บริเวณนี้เราก็จะมีดำน้ำดูปะการังตกปลา
อ่า อ่า
แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบประเภททะเลก็อาจจะเป็นเที่ยวรอบเกาะ
อ่า
ดูหมู่บ้านชาวประมงต้นมะค่ายักษ์ต้นไทรยักษ์ครับ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็น้ำตกของเจ้าครับ
โอ้หลายอย่าง
ครับผม
งั้นพี่ไปน้ำตกของเจ้าดีกว่า
ได้เลยครับ
ไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลครับประมาณไม่เกิน20 นาทีครับ
เออแล้วก็อะไรอีกนะเมื่อกี้มีต้นไม้อะไรอีกนะ
แล้วเราจะเดิน ต้น ต้นมะค่ายักษ์และไทรยักษ์ครับ
ต้นมะค่ายักษ์เหรอเอออันนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
เอันงี้งั้นวันนี้พี่การเลือกอันนี้ดีกว่าตั้มไปน้ำตกก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วเราไปดูต้นมะค่ายักษ์เออไปงั้นไปกันเลยไหม
มะค่ายักษ์ครับ โอ้ ได้ครับเชิญครับ
ไป สมบูรณ์เนอะตั้ม
ใช่
ดูดิเห็นไหม
ใช่ครับธรรมชาติล้วนๆ
จริงๆก็เดินมาไม่ไกลเนอะตั้มนะ
ไม่ไกลครับผม
เออ
ก็กำลังดีครับไม่ถือว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่แต่ที่เห็นเหงื่อเราซึมๆเพราะว่าอากาศมันอ้าว
ใช่ครับ อันนี้อากาศอบ ข้างในนี้ไม่อบอ้าวครับผมเพราะว่า
เนาะอากาศมันอ้าวนิดนึงแต่พี่การถามนิดนึงเออทำไมที่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกคลองเจ้าอะตั้ม
ใช่ครับ ก่อนที่จะชื่อน้ำตกคลองเจ้าครับเขาชื่อน้ำตกอนันต์กก อันนี้คือสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือตั้งชื่อนี้ไว้รัชกาลที่ห้าเพื่อเป็นที่ระลึกถึงกษัตริย์ยวนในสมัยก่อน
อืม อ่า อ๋อรัชกาลที่ห้า อ่า อ๋ออืม
หลังจากนั้นมาก็ ท่านเสด็จอีก
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นน้ำตกของเจ้าเจ้านั่นก็คือ
อ่ารัชกาลที่ห้าเหมือนแบบเสด็จประพาส
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่ก็เลยเป็นคลองเจ้าเลย
ใช่ครับกลายมาเป็นคลองเจ้าทุกวันนี้ครับ
อ่าโอ้นี่คือแบบเนาะที่มาที่ไปของชื่อแต่นี่เรายังไม่ถึงใช่ไหมนู่นเห็นข้างหลังเป็นม่านอยู่ข้างหลัง
ครับ ใช่ครับตรงนู้นจะเป็นจุดเล่นน้ำแล้วก็สามารถกระโดดได้
อืม อ่า โอ้โห ตามป่าที่นี่แบบสมบูรณ์มากเลยอะ
ครับผมตรงนี้ก็
คือแบบ
ผืนป่าสมบูรณ์ที่สุดครับใช่
เนาะที่มองไปนี่เขียวแบบ
ใช่ครับ
เขียวครึ้มแล้วสูงด้วยแสดงว่าต้นไม้สูงๆใหญ่ๆต้องเยอะ
ครับ มีครับผมอยู่ด้านในครับจะเป็นต้นมะค่ากับต้นไทรครับ
อ๋อ ที่บอกว่าจะพาพี่การมาดู
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋อเราก็เอ๊ะนั่งรถมาเรื่อยๆเอ๊ะไม่เอ๊ะตั้มจะพาพี่การไปไหนอะไรอย่างงี้
ครับ <laughs> ครับผม
ก็นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในใช่ไหม
ได้ครับ
ลึกไหม
ไม่ไกลครับเดินประมาณ100 กว่าเมตรครับ
อ่ะไปงั้นเราไปกัน
ครับ
โอ้โห ป่านี้แบบสมบูรณ์มากเลยอะตั้ม
สมบูรณ์ครับพี่
ดูสินี่ ดูข้างหน้านี่เขียวครึ้ม
ครับผม
เขียวครึ้มแต่ที่เป็นไฮไลท์อยู่ข้างหลังเรา
อยู่ตรงนี้ครับ
ดูสิ
ครับคือต้นไทรยักษ์ครับ
ไทรยักษ์จริงๆอ่ะ ต้องบอกไทรยักษ์อ่ะ
ใช่ครับ ใหญ่มากครับดูราก
เนาะ
<laughs>
นี่น่าจะเป็นไทรที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่พี่เห็นเลยนะ
ครับผมตรงนี้จะ
เนี่ยดูสิ
หลายศตวรรษครับ
แค่รากอะเนาะ แค่รากเลื้อยมาตรงนี้ก็แบบ
ใช่ครับตรงนู้นก็เลื้อยเหมือนทางเป็นกำแพงบันไดลงไปเลยครับตรงนู้น
แสดงว่าตัวรากเนี่ยเลื้อยแผ่ไป
ใช่ครับ
คลุมตรงนี้หมดเลย
ครับ
น่าจะ กี่ร้อยปีได้ต้อง
ผมว่าก็น่าจะอยู่ช่วงราวๆ500-600พอๆกับมะค่าที่เราจะไปเนะครับ
คือแบบ แต่มันเหมือนงานประติมากรรมอะนะดูสิเนี่ย
ใช่ ผมว่าพวกนี้ใหญ่แล้วนะครับมาเจอแบบนี้ใหญ่กว่า
ใช่ ไม่ต้องพูดถึงว่ากี่คนจะโอบ
ไม่ต้องเลยอันนี้เพราะว่า <laughs> เขากินพื้นที่เยอะเลยครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะกี่คนโอบ เพราะว่าดูข้างหลัง ใช่ คือแบบ อย่างนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆแน่ๆเลยอะเนาะคือแล้วดูแบบ
คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่
ใช่
ดีมากครับ
แอบเห็นตั้มบอกพี่การว่าแบบเนี้ยตั้มเคยอยู่เกาะช้างมาก่อนไม่มีใช่ไหม
เคยครับไม่มีครับแบบนี้ไม่มีเลย
เกาะหมาก
ก็หมาก็ไม่มีครับ
ไม่มีเกาะหมากมันแบนๆเนาะมีแต่พวกยางต้นยางต้นอะไรอย่างนี้แต่แบบ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเกาะกูดนี่แบบ Amazing มากไม่น่าเชื่อว่าจะแบบ ป่าสมบูรณ์แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ขนาดนี้
เดี๋ยวแล้วระหว่างทางที่จะไปต้นมะค่าเนี่ยพี่ลองสังเกตซ้ายขวา
อ่า อ่า
ก็คือนั่นคือเราถ้าเป็นปกติเราก็จะคิดว่าใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเจอมะค่าใหญ่กว่านั้นครับ
โอ้ไปงั้นเราไปดูเราดูไซยักษ์กันไปแล้วไปมาฆ่ายักษ์กันบ้างไป
ได้ครับ มะค่าครับ
จากต้นไทรยักษ์เราก็มากันที่ต้นมะค่ายักษ์
มะค่ายักษ์ครับ
เป็นอีกต้นหนึ่งซึ่งใหญ่มากที่เกาะกูดเนาะ
ครับผม ตรงนี้ก็อายุราวๆ500 ปีครับ
500 ปี
ใช่ครับ
ก็น่าจะรุ่นราวคราวใกล้ๆกับ
แต่ต้นไทรใช่
ต้นไทร แต่อันนี้น่าจะกี่คนโอบได้
ประมาณ20 คนโอบครับ
โอ้โหเราจะไปเกณฑ์จากไหนแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากันด้วยเนี่ยไม่งั้นจะช่วยกันโอบจะได้เห็นว่า
ใหญ่ใหญ่จริงๆ
มะค่ายักษ์นี้ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่จริงๆครับ ครับ
ที่เกาะหมากเกาะช้างอะไรอาจจะไม่เห็นแบบนี้แล้วใช่ไหม
ไม่มีหรอกครับผมมีอยู่ที่แค่เกาะกูด
เกาะกูดเท่านั้นถ้าเกิดแขกของ
ใช่ครับ
Tinkerbell อยากจะมาดูแบบนี้ เขาต้อง
ก็คือติดต่อกับทางผมหรือทาง reception ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะ ขับรถพามาครับผมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่ง
ก็อยู่ในพิกัดที่ไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
จาก Tinkerbell จนเกินไป
ใช่ครับ
สามารถมาเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกคลองเจ้าเสร็จปุ๊บมาต่อที่นี่ได้
ได้เลย
ก็จริงๆยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างใช่ไหมตั้ม
ยังมีอีกครับผมอย่างบางทีเราไปเดิน เดินเล่นหมู่บ้านชาวประมง
เที่ยวรอบเกาะก็ได้
ได้ครับ
เยอะแยะเลย ก็มาปรึกษาตั้มก็ได้ ถ้าใครยังคิดไม่ออกว่ามาพักที่
ได้ครับ
Tinkerbell เราจะทำอะไร ไป เดี๋ยวเรากลับ Tinkerbell กันไป
โอเคได้ครับ
ต้องบอกว่ามาพักผ่อนที่ Tinkerbell Resort เนี่ย ดีจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นที่พักที่อยู่บน หาดที่สวยที่สุดของเกาะกูดก็ว่าได้เนอะและแถมที่พักที่นี่เนี่ยคือบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ติดหาดเลย เดินไม่กี่ก้าวนี่ได้ลงไปเล่นน้ำไปนอนบนชายหาดแบบว่าเพลิดเพลินมาก กิจกรรมก็เยอะค่ะ ถ้าคนชอบกิจกรรมทางน้ำอย่างเงี้ยก็เขามีอุปกรณ์มีคายักอะไรอย่างเงี้ยลงไปเล่นได้สบายๆ หรือใครที่อยากจะออกไป explore ข้างนอก ใกล้ๆกับที่นี่เนี่ยก็จะมีน้ำตกคลองเจ้า มี เขาเรียกอะไรนะ ไปดูต้นไทรยักษ์ต้นมะค่ายักษ์ เรียกว่ากิจกรรมเยอะเลยค่ะ งั้นก็เชิญชวนให้มาพักผ่อนกันที่ Tinkerbell Resort ค่ะ อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ